ไม่ได้กวนนะครับ
อายุเท่าไหร่
12ครับ
โอ้โห กูจะคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องครับรู้เรื่องครับ แสดงว่าก็คือจิตมัน
เราจะคุยกับอาจารย์ดีๆไหมมีมารยาทในการคุยไม่งั้นอาจจะเอาเราลงนะ ไอคนที่เล่นกีตาร์อยู่เนี่ยอย่าสาระแนเรื่องชาวบ้านเขานะ
ผม ขอโทษครับพอดีเพื่อนผมมันกวนครับ เอาแล้วอะไรคือการเวียนว่ายตายเกิดเหรอครับ
เวียนว่ายตายเกิดคือสัตว์อุปทานขันธ์นั่นแหละคือตัวเวียนตายเวียนเกิด
แสดงว่าตายแล้วคือตกนรกคือจบใช่ไหมครับ
ไม่จบมันจะจบได้ไงก็ในเมื่อมันยังดับตัณหาคือความอยากไม่ได้ ถ้ายังมีความอยากอยู่ย่อมนำไปสู่การเกิด จะเกิดตรงไหนก็ได้ถ้ายังอยากอยู่ต้องเกิด ถ้าไม่มีความอยากแล้วจะไม่เกิดอีกต่อไปเพราะตัวที่นำไปสู่การเกิดคือความอยาก
มีดราม่าเรื่องใหม่มาไม่เว้นแต่ละวันแล้วค่ะคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้อาจารย์เบียร์เนี่ยก็เจอหน่วยกล้าตาย คอมเมนต์ในไลฟ์อาจารย์เบียร์ว่าใช้ธรรมะเนี่ยมาล้ำเส้นคนอื่นไปโดยไม่มีสาเหตุ ในขณะที่เขากำลังกินหมูกินไก่กัน ก่อนที่อาจารย์เบียร์จะสวนกลับไปว่า กูไปล้ำเส้นตรงไหนพูดมาอะไรที่เรียกว่าล้ำเส้น และสิ่งไหนที่กูพูดและพระพุทธเจ้าไม่เคยพูดมาก่อนบ้างพูดมา
พูดหน่อย ไม่จบใช่ไหมงั้นโต้กันต่อกูล้ำเส้นยังไงพูดมา อะไรที่เรียกว่าล้ำเส้นพูด ไม่ใช่เอาธรรมะไปล้ำเส้นชาวบ้านเขาไปโดยไม่มีสาเหตุในขณะที่เขากำลังกินหมูกินไก่กันแล้ว กูล้ำเส้นยังไงพูดมาอะไรที่เรียกว่าล้ำเส้นตรงไหนที่เรียกว่าล้ำเส้นคำไหนที่เรียกว่าล้ำเส้นพูด ยกสองเริ่ม คำไหนที่กูสอนล้ำเส้น พูด แล้วสิ่งไหนที่กูพูดพระพุทธเจ้าไม่เคยพูดมาก่อนพูด ยกสองมา ผมพูดตอนไหนครับว่าด่าอาจารย์ก่อนเดี๋ยวมึงย้อนกลับไปอ่านสิ่งที่มึงพิมพ์กูสิ มึงดูสิแต่ละคำที่มึงสำลอกออกมาน่ะด่ากูหรือเปล่า ย้อนกลับไปดูหน่อยที่มึงพิมพ์มาน่ะด่ากูกี่คำเลื่อนขึ้นไปดูสิ ลืมคำพูดตัวเองหมดแล้วเหรอ อะย้อนกลับไปดูสิมึงด่าอะไรกูบ้าง ตั้งแต่คำแรกขึ้นมาเนี่ย ที่มึงพูดขึ้นมาเนี่ย ย้อนกลับไปดูหน่อย ไม่ด่ากูเลยเบียร์มึงเหมือนคนบ้ากฎหมาย ไม่รู้จักคำว่าสังคมปกครอง ไม่ด่ากูเลยเหมือนคนบ้ากฎหมาย ไม่ด่าเลย ในนี้พ่อแม่ไม่บอกบ้างหรือว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จานไหนๆก็ไร้สาระหาแดกกับคนหัวอ่อนไม่ด่ากูเลยหาแดกกับคนหัวอ่อน ไม่ด่าเลย หาแดกด่ากูว่าเป็นคนหาแดกกับคนหัวอ่อนไม่ด่าเลยนี่คือคำชม โอ้ตบมือขอบคุณนะอุตส่าห์ชมกูให้รางวัลหน่อยให้อะไรดีล่ะ นี่แล้วกัน นี่มีคนก็ให้กูมา กูยืนอยู่กระโถนวางอยู่ข้างให้เป็นรางวัลหนึ่งอันนี่คือคำชม หาแดกกับคนหัวอ่อน นี่เขาชมกูนะเนี่ย มหัศจรรย์ไทยแลนด์มาก กูจะได้จำไว้ว่าแบบนี้เป็นคำชมเพราะฉะนั้นสิ่งที่กูพูดมานี่ไพเราะหมดเลยนะ ถ้ามันบอกว่ามันไม่ได้ด่ากูแสดงว่าสิ่งที่กูพูดมาตั้งแต่ต้นยันจบนี่ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเลยนะ นี่คือชมนะ สิ่งที่กูพูดไปเนี่ยไพเราะหมดทุกอย่างเลย มันใช้คำด่ากับกูว่ากูหาแดกกับคนหัวอ่อนนี่ไม่ใช่คำด่านะนี่คือคำชม กูจะได้จำไว้ กูชอบเวลามีคนแบบนี้เข้ามากูชอบกูสนุก กูสนุกเหมือนเป็นแบบช่วงเวลาของการผ่อนคลาย ถ้ากูป่วยอยู่นะกูจะหายป่วยทันทีเลยกูชอบมากนี่กูมีพละกำลังไงนะกูพูดต่ออีก3 ชั่วโมงได้เลยเนี่ยถ้าเจอแบบนี้นะโอ้กูสนุกมาก หลังๆมานี่เวลากูตอบอะไรยืดยาวนี่กูรู้สึกเหนื่อยล้าสอนนี่คือแบบเหนื่อยล้ามาก แต่เวลาโต้วาทะนี่โอ้ยกูนี่แบบขึงขังเลยขึ้นเลยแบบโอ้ยสนุก กูชอบมาก กูไม่เคยกลัวทัวร์กูจำมึงจำไว้กูไม่เคยกลัวแม้แต่ความตายกูยังไม่กลัวเลยนับภาษาอะไรกับทัวร์ คนกลัวตายเท่านั้นแหละไม่กล้าพูดกูไม่กลัวตายกูเลยกล้าพูด คนไม่พูดเพราะกลัวตาย กับอีกคนหนึ่งที่เขาไม่พูดอีกอย่างหนึ่งคืออะไรเขาเมตตาสงสาร ไม่อยากไปเถียงด้วย บวกกับเขาเหนื่อยเขาไม่ไหวโต้ แต่กูไหวไงกูสู้ตายกูด่าช่ำ กูไม่กลัวแล้วนั่นน่ะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเล่นเอาช็อตฟีลเลยทีเดียวละค่ะ เมื่อมีเด็กอายุ 12 ขึ้นไลฟ์กับอาจารย์เบียร์ถามเรื่องนรก จนอาจารย์เบียร์บอกว่าแล้วกูจะคุยรู้เรื่องไหมไปดูกันค่ะ
ไม่ได้กลัวนะครับ
อายุเท่าไหร่
12ครับ
โอ้โห กูจะคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องครับรู้เรื่องครับ
อ่ะมา
เดี๋ยวให้อาจารย์เปิดก่อนเลยก็ได้ครับ
เปิดอะไรอ่ะ
เปิดประเด็นที่อาจารย์สงสัยครับ ว่าอาจารย์ทำ
อาจารย์ไม่ได้สงสัยเราน่ะสงสัยไม่ใช่อาจารย์สงสัย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับโอเคครับเอ้ย คือผมสงสัยว่าการที่เราตกนรกนี่เราต้องจำคือเราจำกรรมได้ถูกไหมครับ จำกรรมที่เรากระทำได้ถูกไหมครับ
จำกรรมอะไรอ่ะ
กรรมที่เรากระทำครับ สมมติว่า
กระทำอะไร
ฆ่า
ไม่ได้ยินอ่ะ อ้าวปิดไมค์ทำไมล่ะเปิดไมค์ อ่ะ
เข้าใจคำถามไหมครับหรือว่าผมถามไม่ดี
จะเข้าใจคำถามอะไรเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยมันปิดไมค์
เอาเหรอครับผมขอโทษครับผมขอโทษครับ ขอโทษครับก็คือผมสงสัยว่าการที่เราตกนรกครับสมมติว่าผมไปฆ่าเพื่อนนะครับ และทีนี้สมมติว่าผมตกนรกแล้วผมโดนแบบ ผมตกนรกครับทีนี้เราสามารถจำได้ไหมว่าตอนตกนรกนั้นเราไปทำกรรมอะไรไว้ถึงตกนรกอะครับ
ก็อาจจะจำกรรมได้ก็ได้หรืออาจจะจำไม่ได้ก็ได้ มันจะไปจำทั้งหมดได้ไงอะไรระลึกได้มันก็จำได้อะไรระลึกไม่ได้มันก็จำไม่ได้
แต่ก่อนหน้านี้อาจารย์บอกว่าเราไม่สามารถจำได้นะครับ
มันอยู่ที่ว่าเราจะจำอะไรล่ะมันจำได้หมดมันแล้วแต่จำได้ก็ได้จำไม่ได้ก็ได้มันแล้วแต่วาระโอกาสในการไปเกิดภพภูมิที่ไปเกิดมันไปเกิดตรงไหน
ผมเลยเกิดข้อสงสัย แล้วอาจารย์ตอนแรกผมถามไปว่าไอ้เรื่องจิตใช่ไหมครับทีนี้ก็คืออาจารย์บอกว่าจิตเราจิตไม่ใช่ตัวเราไม่สามารถจำเหตุการณ์อะไรได้และการที่เราไปนรกนะครับก็คือเราไปทั้งจิตหรือว่าเราไปทั้งร่างกายครับ
จิตเกิดดับตลอดเวลาจิตไม่มีตัวตนจริงเป็นปฏิจจสมุปบาทธรรมอาศัยเหตุในการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับ ดังนั้นจิตมันมีทุกที่ ที่มีขันธ์ห้าตั้งอยู่นั่นเรียกว่าจิตจิตเกิดดับไม่ใช่ตัวเดิม จิตไม่สาวิญญาณไม่สามารถไปเวียนตายเวียนเกิดได้มันเกิดดับตอนนี้เดี๋ยวนี้ดับตอนนี้เกิดใหม่ตอนนี้
แสดงว่าก็คือจิตมัน
เราจะคุยกับอาจารย์ดีๆไหมมีมารยาทในการคุยไม่งั้นอาจจะเอาเราลงนะ ไอคนที่เล่นกีตาร์อยู่เนี่ยอย่าสาระแนเรื่องชาวบ้านเขานะ
ผม ขอดูครับพอดีเพื่อนผมมันกวนครับ มันเป็นโรงเรียนหอพังครับขอดูนะครับ
จะคุยให้คุยดีๆให้มีมารยาทในการคุย
ครับขอดูครับ แสดงว่าจิตเราก็สามารถอยู่ทั้งได้ทั้งสองสถานที่ใช่ไหมครับเพราะว่าอาจารย์บอกว่าจิตเราเกิดดับตลอด
สองสถานที่หมายความว่าอะไร
ก็อาจารย์บอกว่าจิตเราสามารถเกิดดับไปตลอดแสดงว่าจิตเราก็ คืออยู่สองภพภูมิได้ด้วยพร้อมด้วยเวลาพร้อมกันใช่ไหมครับ
มันจะพร้อมได้ยังไงในเมื่อมันดับ สมมติมันเกิดขึ้นมาแล้วมันดับ ตัวใหม่ก็เกิดขึ้นมาอีกแล้วก็ดับตัวใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วก็ดับ มันจะไปอยู่พร้อมกันสองที่ยังไงในเมื่อมันไม่ใช่ตัวเดียวกัน
จิตคือการรับรู้ใช่ไหมครับ
ใช่จิตผู้รู้แจ้งในอารมณ์
แปลว่าในนรกก็คือเราจะมีแต่จิตถูกไหมครับไม่มีร่างกาย
ไม่ใช่ก็ได้อัตภาพในการเกิดในกายของสัตว์นรกไง
อาจารย์ครับผมขออนุญาตถามนะครับ อัตภาพคืออะไรเหรอครับ
อัตภาพก็คือสภาวะในการไปเกิดไงเช่นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์หรือเทวดานั่นคืออัตภาพในการนำไปสู่การเกิดเกิดเป็นอะไรล่ะมนุษย์นี่ก็เรียกอัตภาพสัตว์เดรัจฉานก็เรียกอัตภาพ
งั้นผมสรุปครับก็คือตอนที่เราตกนรกเราสามารถจำความทรงจำเราสามารถจำกรรมที่เราทำได้ใช่ไหมครับ
มันแล้วแต่อินทรีย์บารมีแต่ละคนมันตอบไม่ได้เลยบางคนจำได้ก็ได้บางคนจำไม่ได้ก็ได้แล้วแต่เลยอินทรีย์บารมีแต่ละคนจะทำมายังไง
แล้วความทรงจำจากที่เราจำได้มันมาจากไหนครับถ้าไม่ใช่มาจากจิต
มันเป็นสัญญาสัญญามันเกิดดับเราไม่เข้าใจในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท คือคำว่าจิตเนี่ยมันเป็นผู้รู้แจ้งไม่ใช่ไปจำอยู่ในจิตไม่ใช่จิตจดจำ จิตเนี่ยมีหน้าที่ในการรู้อารมณ์รู้เฉยๆ มีหน้าที่แค่รู้แต่การจำได้มันคือตัวสัญญาเป็นหนึ่งในขันธ์ห้า สัญญามีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา มีการลืมได้มีการจำได้ตามเหตุตามปัจจัยของสิ่งที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่แค่นั้นเลย ไอ้ตัวจำไม่ใช่จิตแต่ตัวจำคือสัญญาสัญญามันคือในขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันเกิดดับไปตามเหตุตามปัจจัย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ วิญญาณเนี่ยมีหน้าที่ในการรู้รูปรู้เวทนารู้สัญญารู้สังขาร ไอ้สังขารนี่คือการปรุงแต่งสัญญาคือความจำได้หมายรู้ แต่สัญญามันเสื่อมได้ไหมย่อมเสื่อมได้มันระลึกนึกถึงอะไรได้มันจำอันไหนไปอันไหนได้มันก็ไปรู้ในสิ่งนั้น
งั้นผมขอพูดต่อนะครับ อาจารย์บอกว่าสัญญาคือความทรงจำใช่ไหมครับ
อือฮึ
ใช่ใช่ไหมครับทีนี้ผมอยากรู้ว่าสมมติว่าอ่ะผมว่าผมแบบทำกรรมบาปหนามากจนนรก1 ล้านชาติอย่างเงี้ยครับสมมติว่าผมแบบรับกรรมเสร็จแล้วปุ๊บ ทีนี้คือสัญญามันจะดับหายไปใช่ไหมครับหรือว่าจิตยังคง ก็คือถึงว่าจิตยังคงอยู่แต่ว่าสัญญาจะดับหายไปถูกไหมครับ
จิตก็ไม่อยู่ทุกอย่างเกิดดับหมดไม่มีอะไรอยู่
เอาแล้วอะไรคือการเวียนว่ายตายเกิดเหรอครับ
เวียนว่ายตายเกิดคือสัตว์อุปทานขันธ์นั่นแหละคือตัวเวียนตายเวียนเกิด
แต่ว่าตายแล้วคือตกนรกคือจบใช่ไหมครับ
ไม่จบมันจะจบได้ไงก็ในเมื่อมันยังดับตัณหาคือความอยากไม่ได้ ถ้ายังมีความอยากอยู่ย่อมนำไปสู่การเกิด จะเกิดตรงไหนก็ได้ถ้ายังอยากอยู่ต้องเกิด ถ้าไม่มีความอยากแล้วจะไม่เกิดอีกต่อไปเพราะตัวที่นำไปสู่การเกิดคือความอยาก
ผมก็แบบสงสัยมานานแล้วครับแต่ว่าก็ไม่รู้จะถามใครดีครับแล้วเพิ่งมาเห็นช่องอาจารย์ครับก็เลยมาถามดู
เออดี อนุโมทนาด้วยตั้งใจค่อยๆศึกษาไป เดี๋ยวศึกษาเองศึกษาไปเรื่อยๆมันก็จะเข้าใจสงสัยก็มาถามแค่นั้นแหละ ดีแล้วที่ขวนขวายในการศึกษาเราจะได้เข้าใจมากขึ้นความสงสัยไม่ใช่เรื่องผิด จำไว้ความสงสัยทำให้เราฉลาดขึ้นความสงสัยทำให้เรารู้มากขึ้นสงสัยไม่ใช่เรื่องผิดถูกต้องแล้ว แต่อย่าลืมไปหา ศึกษาด้วยเราจะได้รู้มากขึ้น
ครับแล้วก็อาจารย์ครับฝากบอกคนคอมเมนต์นะครับว่าใจเย็นๆครับ อย่าเพิ่งบ้าเลยครับ คนคอมเมนต์
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกมันเป็นเรื่องปกติ
โอเคครับ
เออ
กระซิบครับผมจะฟัง เฉยๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อนุโมทนา
ขอบคุณครับ
เอาไปแล้วขอตัวนะ อนุโมทนาสาธุกับทุกคนนะที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละที่อกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุอนุโมทนาทุกคนนะ